แจ้งข่าวอสม วันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ มีเงินเข้าหนึ่งรายการ มีเงินหัก สี่ รายการค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องอสมทุกท่าน วันนี้ป้าปอมีข่าวมาแจ้งอสมทุกท่านนะคะ เรื่องเงินค่าป่วยการและเงินหักจากค่าป่วยการนะคะ วันนี้วันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ มีเงินเข้าหนึ่งรายการก็คือค่าป่วยการอสมค่ะ ซึ่งเดิมจะออกวันที่ สิบสอง เมษายน แต่เนื่องจากคณะรัฐมนตรีมีมติให้วันที่ สิบสอง เมษายนเป็นวันหยุดราชการเพิ่มเติมอีกหนึ่งวันค่ะ ก็เลยเลื่อนมาออกเร็วขึ้นเป็นวันนี้นะคะ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็จะมีเงินหักอยู่อีกสี่รายการนะคะ มีอะไรบ้างติดตามมาเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เงินที่เข้าก็คือค่าป่วยการประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ แต่ว่าก็จะมาออกในเดือนเมษายน คือวันนี้นะคะ เก้า เมษายน จำนวน หนึ่งพัน บาทค่ะ จะถูกหักค่าอะไรบ้าง สำหรับสมาชิกฌกสอสมทุกคนเลยนะคะ ก็จะถูกหัก สองร้อยสิบแปด บาทค่ะ เป็นรายการหักประจำรอบเดือนนี้นะคะ เมษายนนะคะ สมาชิกที่ถูกหักก็จะมีทั้งหมด แปดแสนห้าหมื่นหกพัน คนค่ะ แล้วรายการที่สองก็คือหักเงินสงเคราะห์ย้อนหลังของ สาม เดือนสำหรับคนที่หักยังไม่ได้นะคะ คือ เจ็ดร้อยสามบาทห้าสิบ สตางค์นะคะ ยังเหลือที่หักไม่ได้อยู่ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด คนค่ะ แล้วก็รายการที่สามนะคะ ก็จะหักเฉพาะคนที่เคยเรียกเก็บแล้วก็ยังเก็บไม่ได้นะคะ ก็คือของรอบเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาทค่ะ มีสมาชิกที่ค้างอยู่ สองหมื่นห้าพันแปดร้อยยี่สิบสี่ รายค่ะ อันที่สี่นะคะ ก็คือหักของรอบเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวนเงิน สองร้อยยี่สิบเจ็ด บาท เรียกหักจากสมาชิกที่ยังหักไม่ได้นะคะ มีจำนวนมากเลยนะคะ สี่หมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบเอ็ด รายค่ะ เราจะเห็นว่าถ้ามีคนค้าง สามยอดนะคะ ก็คือ เจ็ดร้อยสามบาทห้าสิบ สตางค์กับของเดือนสิงหา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท แล้วก็มาค้างเดือนมกราสองร้อยยี่สิบเจ็ด บาทอีก รวมกับของเดือนนี้นะคะ ที่จะถูกหักในรอบปกติของเดือนเมษายนนี้นะคะ ที่ออกมาใหม่นี้นะคะ สองร้อยสิบแปด บาท จะเห็นว่ามันเกิน หนึ่งพัน บาทใช่ไหมคะ อันนั้นก็เฉพาะคนที่ค้างนะคะ แต่ถ้าใครที่ไม่ค้างเลยก็จะถูกหักแค่ สองร้อยสิบแปด บาทค่ะ อันนี้หลายคนก็คงจะบ่นเลยนะคะว่าหักเกินเงินอีกนะคะ เราก็ อย่าเอาแต่บ่นฝ่ายเดียวนะคะ ต้องพิจารณาด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ค้างก็ไม่มียอดแบบนี้ค่ะ ก็ต้องเข้าใจกันนะคะ เห็นหลายคนก็จะชอบบ่นไว้ก่อนค่ะป้าปอเข้าใจนะคะ เพราะว่าเป็นการบ่นเป็นทางออกอันนึงที่ทำให้เราไม่กังวลค่ะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าบ่นแล้วเข้าใจก็โอเคค่ะ พวกเราก็อย่าลืมเหลือเงินไว้ในบัญชีให้หักนะคะ จะได้ไม่ต้องมาบ่นทีหลังค่ะป้าปอก็เป็นกำลังใจให้อสมทุกท่านนะคะ ให้มีสุขภาพดีแข็งแรงค่ะ แล้วก็อยู่ช่วยเหลือกันไปนานๆค่ะสำหรับวันนี้ป้าปอก็เอาเรื่องดีๆมาฝากเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปของป้าปอดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนได้ดูนะคะ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ ถ้ามีคลิปใหม่ๆจะได้มาแจ้งเตือนกันสำหรับวันนี้ก็ลาก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ